พี่น้อง <coughs> พี่น้องที่เคารพครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะอาจจะพูดไม่นาน เพราะเสียง เสียงเริ่มจะไม่ไหว ไอเนี่ยเสมหะออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ในแต่ในสถานการณ์ที่ที่วิกฤตการนำวิกฤตผู้นำไม่เกิดขึ้น วันนี้ต้องขออนุญาตไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตรวมทั้งให้กำลังใจกับทางเจ้าหน้าที่ที่ที่ทำงานกันเต็มที่ครับ ต้องให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร แล้วก็ไว้อาลัยไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนพม่า หรือไม่จะเป็นคนจากประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่เมื่อเกิดภาวะที่เราต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต้องดูแลซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็ต้องส่งแรงกายแรงใจ เมื่อวานเนี่ยก็เป็นผู้ประสบภัยไปกับเขาด้วย โรงเรียนแจ้งมาบอกว่าให้รีบไปรับลูกเลย เพราะว่าอพยพเด็กมาทั้งหมดลงมานั่งที่สนามหญ้าสแตนบายไม่ให้เด็กอยู่ในอาคาร ท่ามกลางกรุงเทพเกิดจลาจลรถเต็มท้องถนน ทั้งวิ่งทั้งนั่งมอเตอร์ไซค์ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังติดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ถือว่าหลายท่านก็ตกใจ แต่ที่ตกใจไม่แพ้แผ่นดินไหวก็คือภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรี <coughs> โอ้ยเสียงมันพี่แก้วแกบอกว่าให้กินยา มันเป็นยาอะไรนะ ยาเม็ดปูที่เขาใส่ในน้ำแล้วให้มันละลายเพื่อละลายเสมหะ แกก็บอกว่ากินน้ำลงไปก่อนนิดหนึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจคืออะไร พอกินน้ำนิดหนึ่งก็กินยาเข้าไปตามละละลายในคอไงระเบิดคอ คือมันต้องเอาไปใส่ในน้ำ ให้มันปูพี่แก้วแกวางยาผม แกก็ไม่บอกตรงๆอ่ะ แกก็บอกคือน้ำในขวดมันเยอะ เราก็เข้าใจว่าแกบอกว่าให้กินน้ำให้น้ำมันในขวดมันลงไปหน่อย ไม่ต้องน้ำในขวดไม่ต้องเยอะ ก็เข้าใจว่าให้กินน้ำแล้วก็เอายาตาม เรียบร้อยเลย ปกติไม่หนักนะ นี่มันหนักเพราะพี่แก้ววางยาเนี่ย <coughs> เมื่อวานเห็น สภาวะการนำของนายกรัฐมนตรีในสถานการณ์วิกฤตแล้วเราเชื่อเลย ประเทศวิกฤตเพราะผู้นำวิกฤตนี่เอง นายกรัฐมนตรีแถลงข่าว คือคุณเป็นผู้นำของประเทศถึงแม้พวกเราจะไม่ยอมรับพวกเราจะไล่ก็แล้วแต่แต่วันนี้ คุณคือนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำประเทศ นายกรัฐมนตรีแถลงข่าว มือไม้สั่นเสียงสั่น พูดจาสับสนสื่อสารไม่ชัดต่อสังคม คือในสถานการณ์วิกฤตไม่ว่าจะอุทกภัยวาทภัยน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวหรือแม้ภาวะสงคราม ผู้นำต้องสามารถสร้าง การมีส่วนร่วมทางด้านจิตใจของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด ความหมายก็คือว่าคุณต้องสื่อสารแล้วทำให้ประชาชนมั่นใจต่อสถานการณ์ได้ แต่พอนายกรัฐมนตรีแถลงข่าว มันเหมือนว่าวิกฤตซ้อนวิกฤต แผ่นดินก็ไหวพอเจอการเมืองหัวก็สั่นไหวเหมือนกันคือส่ายหน้าให้กับนายกรัฐมนตรี มันมีที่ไหนคนเป็นผู้นำแถลงข่าวแล้ว พูดจาฟังไม่รู้เรื่องสับสน เสียงของนายกตื่นเต้นกว่าเสียงของพี่น้องประชาชนอีก พี่น้องไปดูคลิปข่าวที่เขานายกแถลงเมื่อวานก็ได้ เสียงของนายกตกใจกว่าเสียงของพี่น้องประชาชน ทั้งที่ตัวเองอยู่ที่ใต้นู่นน่ะ นี่ทับถ้าพาลูกวิ่งเล่นอยู่สนามหญ้าหน้าทำเนียบแกจะไม่ลุดมุดรูหนีหรือไงอ่ะ แกพูดไปสั่นไปพูดไปสั่นไปแถมไปบอกว่าให้ต่างจังหวัด ให้ประกาศเสมือนว่าเกิดภาวะฉุกเฉินผมไม่เคยยินคำนี้ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาจนอายุยี่สิบตอนนี้เนี่ย เป็นเจน วาย เจนเดียวกันกับนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมไม่เคยเจอ คำประกาศทางราชการที่บอกว่าให้ทำเสมือนเป็นภาวะฉุกเฉิน คือ เสมือนว่าเป็นภาวะฉุกเฉินคือคำคืออะไรอ่ะ เขามีแต่ให้เตรียมความพร้อมของทุกแต่ละจังหวัดให้เป็น ภาวะฉุกเฉินเตรียมความพร้อม แกบอกให้เสมือนว่าเป็นภาวะฉุกเฉินมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนายกรัฐมนตรี แต่มาทำแกนั่นแหละคือทำตัวเสมือนนายกรัฐมนตรีเอง คือภาวะการสื่อสารของ นายกในภาวะวิกฤตของประเทศเนี่ย มันต้องแสดงออกให้เห็นมากกว่านี้ซึ่งไปว่าแกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ เพราะที่ผ่านมาแกก็ไม่เคยเป็นภาวะผู้นำไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าต้องมาเป็นนายกรัฐมนตรี นี่สมมุติ สมมุติว่าเกิดภาวะสงครามขึ้น ชิบหายเลยนะ เมื่อวานนี้ผมภาวนาว่า อย่าให้เกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้เพราะข่าวบอกว่าจะมี after shock ตามมา สี่ห้า ครั้ง ก็ตั้งใจว่า after shock ไม่น่าที่จะ อย่าให้เกิดความรุนแรง เพราะรอบแรกนายกแถลงไม่รู้เรื่องถ้าเกิด after shock แกไม่เป็นลม ผมก็บอก คิดในใจอ่ะ คิดในใจว่าถ้าเกิด after shock แล้วนายกสื่อสารไม่รู้เรื่องแบบนี้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดต้องแสดงภาวะการนำในฐานะประธานในการ กู้วิกฤตประเทศ นี่ไม่ได้บอกว่าให้ยึดอำนาจนะเพียงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วพอเกิดสภาวะ ที่ ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งหมดเนี่ย คนที่มีความพร้อมมากที่สุดคือคนที่มีกองกำลัง ก็คือกองทัพ นายกเนี่ยไม่สามารถสื่อสารและสั่งการได้เห็นแล้วเมื่อวานเนี่ยเห็นสภาพแล้วต้องกาทิ้งทันทีต้องให้ผู้นำเหล่าทัพเขา สั่งการและจัดการ พวกรถอุปกรณ์ต่างๆพวกไฟ รถเครื่องจักรใหญ่ต่างๆเนี่ยกองทัพเขามี ความหมายของผมไม่อย่าไปอ้างอิงว่าเราให้ทหารมา ยึดอำนาจนะไม่ใช่เพียงแต่ว่าภาวะผู้นำมันไม่เห็นมันไม่เกิดแล้วมันเชื่อใจไม่ได้มันต้องคนที่สามารถสั่งการเด็ดขาดแล้วจัดการระบบการกู้ภัยได้เมื่อวัน ก็เลยแอบคิดว่า ถ้า after shock มันรุนแรง สงสัยต้องเก็บนายกไว้ก่อนแล้วประกาศภาวะกู้ภัยแห่งชาติฉุกเฉินแห่งชาติแล้วให้ผู้นำเหล่าทัพเป็นคนทำ พอแกสื่อสารไม่ได้แกก็ยังมาปล่อยไก่ ในบทสัมภาษณ์อยู่สองสามครั้ง นี่ในภาวะที่ เกิดวิกฤตแบบนี้ เราเห็นวิกฤตของผู้นำชัดเจนมาก คำถามเนี่ย นี่วิกฤตแบบแบบนี้นะ คำถามคือที่ผ่านมามันเกิดวิกฤตทางการเมือง เกิดวิกฤตการเมืองเกิดวิกฤตทางกระบวนการยุติธรรมเกิดวิกฤตทางความเชื่อมั่นทางการเมือง เราจะปล่อยให้นายกรัฐมนตรีอยู่ท่ามกลางวิกฤตแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่พี่น้องครับ วิกฤตความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม เป็นไง เรื่องกรณีชั้นสิบสี่นี่ผม เมื่อวานผมนั่งคิดคนเดียวนะ ทำไมแผ่นดินไหวช้าไป น่าจะไหวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนที่ทักษิณอยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ เผลอๆทักษิณจะถือวิ่งถือไอแพดลงมาชั้นล่างก่อนเพื่อน ทำไมปล่อยให้พี่น้องออกมาสู้เรื่องความยุติธรรมนานจัง ถ้าจะไหวทำไมไม่แผ่นดินไหวตั้งแต่ตอนที่ทักษิณอยู่ชั้นสิบสี่ กูก็จะได้เห็นว่ามึงป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริง อาจจะวิ่งเร็วกว่าแพทย์ก็ได้นะ เออทำไมธรรมชาติไม่ลงโทษตั้งแต่ตอนนั้น เรื่องชั้นสิบสี่แพทยสภา คือบนความคาดหวังและไม่คาดหวังมันก็มาพร้อมๆกัน แต่ก่อนเราก็บอกว่าหมอต้องดำรงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมรักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศ ต้องรักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศให้ได้ จะฉีดยาต้องฉีดยาความยุติธรรมให้ได้ แต่วันนี้พี่น้องครับบนท่ามกลางแบบนี้ ยังไงเสียหมอเขาก็จะอธิบายภายใต้กรอบที่รักษาตามขั้นตอนหรือไม่ แต่ผมเชื่อว่านัยยะแฝงรักษาตามขั้นตอนเนี่ย หมอเขามีกรอบอยู่แค่นี้จริงๆกรอบอธิบายว่ารักษาตามขั้นตอนหรือไม่ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้ตามขั้นตอนที่หมอบอกมาเนี่ย มันเป็นขั้นตอนของวิกฤตหรือไม่วิกฤตของผู้ป่วยกันแน่ ผมว่าวิญญูชนหรือแม้แต่หมอทั่วไปเขาก็จะทราบว่ากรอบที่ ถูกอธิบายว่ารักษาตามขั้นตอนหรือไม่ วิกฤตตอนแรก ตามขั้นตอนหรือไม่เมื่อดูขั้นตอนแล้วเนี่ย มันก็จะซ้อน สะท้อนออกมาเองว่าผู้ป่วยคนนั้นวิกฤตหรือไม่ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงบอกว่าไม่ได้คาดหวังแพทยสภาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้จะอยากให้แพทยสภามีน้ำหนักในการฉีดยาให้กับกระบวนการยุติธรรมเขามากกว่า เพียงแต่ว่าภายใต้กรอบที่มันถูกตี เราก็คาดหวังแค่ว่า ให้หมออธิบายให้ได้ถึงขั้นตอน หนึ่งคือ กรมราชทัณฑ์ชี้แจงคปทมาเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งเอกสารอยู่ที่ปปชไปแล้วเราก็ยื่นให้ กรมราชทัณฑ์บอกว่าที่ต้องพาตัวทักษิณไปโรงพยาบาลสิบสี่คือการเฝ้าระวังอาการ ไม่ได้บอกว่าป่วยนะ คุณทักษิณอ้างว่าป่วย ราชทัณฑ์บางท่านอ้างว่าป่วยหมออ้างว่าป่วยแต่เอกสารที่มันเป็นทางการที่ส่งถึงเราอะ ที่เขาชี้แจงมาที่คปทก็คือบอกว่า เฝ้าระวังอาการป่วย เนื่องจากมีใบรับรองแพทย์จากสิงคโปร์จาก ยู เอ อี มา เป็นใบรับรองแพทย์เดิมและผู้ป่วยความดันขึ้น ซึ่ง คนติดคุกคืนแรกยังไงความดันก็ขึ้น ขนาดผมไปเนี่ยถือว่า จิตใจเข้มแข็งอยู่กับพี่แซมดินไปวันแรกก็ตกใจเหมือนกัน แต่พอความดันขึ้นอ้างว่าเอาไปเฝ้าระวังอาการป่วยทีนี้นี่แหละ สิ่งที่ต้องถามแพทยสภาและแพทย์ ที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจ การเฝ้าระวังอาการป่วย คุณจะอธิบายการเฝ้าระวังก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าอธิบายมาตรฐานทางการแพทย์ก็ได้ว่าคือนี่คือการเฝ้าระวังตามมาตรฐานทางการแพทย์ซึ่งผมเชื่อว่า แพทย์เขาก็จะอธิบายแบบนี้ เพียงแต่ว่าไอ้เฝ้าระวังอาการป่วย ถ้ามีมาตรฐานในการเฝ้าแสดงว่า มันต้องมีความขยายความต่อว่าแสดงว่าผู้ป่วยคนนั้นไม่ได้เป็นผู้ป่วยวิกฤตที่ขนาดต้องออกมารักษาตัวนอกกรมราชทัณฑ์ใช่ไม่ใช่ คือคุณอธิบายขั้นตอนได้ ตามขั้นตอนคุณหมออาจจะอธิบายว่ารักษาตามขั้นตอน เอาง่ายๆ ไอ้ที่เข็นรถออกมาโชว์กันเนี่ย ที่มีอุ้งอิงเดินมาด้วยเนี่ย เข็นรถออกมาโชว์กันบอกว่าไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ หมอเขาก็จะอธิบายได้ว่าทำตามขั้นตอนต้อง เอ็ม อาร์ ไอ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่พี่น้องอย่างที่หมอตุลและหมอวรงค์บอก ถ้าทำ เอ็ม อาร์ ไอ ได้เนี่ย มันไม่ใช่การป่วยวิกฤต มันไม่ใช่อาการป่วยวิกฤต ดังนั้นเนี่ย พฤติกรรมแห่งการรักษาที่หมอจะอธิบายมันจะอธิบายได้ว่าผู้ป่วยนั้นวิกฤตหรือไม่ ดังนั้น แพทยสภาจะอธิบายมุมไหนก็แล้วแต่แต่ประจักษ์พยาน ที่พวกเราประชาชนทั้งสังคมมองเห็นเนี่ย มันเป็นพยานบุคคลที่เราสัมผัสได้โดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือว่า เราเห็นแล้วว่าทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตจริงใช่ไม่ใช่ แพทยสภาจะอุ้มขนาดไหนปปชจะอุ้มขนาดไหนก็แล้วแต่ ยิ่งอุ้มสังคมยิ่งไม่พอใจ มันจะย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เกิดกระบวนการพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเพราะอะไร เพราะหนึ่งในสภา สภาไม่สามารถตรวจสอบทักษิณชินวัตรได้ วันนั้นเกิดวิกฤตสภาเกิดเรียกว่าเผด็จการรัฐสภาเกิดขึ้น มันก็คล้ายๆกับปีนี้ใช่ไม่ใช่ อภิปรายกันขนาดไหนสุดท้ายก็ขึ้นไปถ่ายรูปคู่กันอยู่ดี หนึ่งคือเกิดวิกฤตทางการเมืองมีการคอร์รัปชันอย่างมาก นี่ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งเกิดวิกฤตทางการเมืองสองเกิดวิกฤตรัฐสภา ระบบรัฐสภาที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนไม่สามารถตรวจสอบได้ สามเกิดวิกฤตในการแทรกแซงองค์กรอิสระ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า องค์กรอิสระต่างๆถูกแทรกแซง ไม่สามารถใช้กลไกในการตรวจสอบได้จึงเกิดความไม่พอใจของพี่น้องประชาชนทะลักลงมาสู่ท้องถนนทำให้เกิดพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยขึ้น ถ้าปีนี้ วิกฤตของฝ่ายการเมืองเราก็เห็นชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีมีข้อกังขาอยู่เยอะมากเกิดวิกฤตทางการเมืองข้อกังขาก็คือว่ามีการเลี่ยงหุ้น พ่อซุกหุ้น ลูกเลี่ยงเสียภาษี นี่วิกฤตต่อผู้นำทางการเมือง สองสามีไม่แสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินในการโอนหุ้นของบริษัทเงินดิจิตอลแล้วเงินดิจิตอลกลายเป็นนโยบายของรัฐ รัฐพยายามแจกเงินดิจิตอลก็พ่อ ขออภัยก็สามีของนายกทำบริษัทนี้อยู่มันเป็นคอร์รัปชันเชิงนโยบายไหม เมื่อเป็นคอร์รัปชันเชิงนโยบาย ไปขายหุ้นเทหุ้นก็ไม่แสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอีกนี่ก็กระทำผิดทั้งผัวทั้งเมีย เนี่ย ปีนี้ก็เลยเกิดวิกฤตทางการเมืองแล้วภาวะผู้นำนายกไม่สามารถรองรับภาวะวิกฤตของประเทศได้สอง วิกฤตที่มันคล้ายกันคือวิกฤตสภา อภิปรายสองวัน เราก็ยังไม่เห็นน้ำหนักที่มันจะเดินต่อแบบไหนยังไง สาม วิกฤตองค์กรอิสระถ้าแพทยสภากับปปชยังทำให้เกิดวิกฤตอยู่ได้เนี่ย ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนไม่มีทางเลือก ทางเลือกเดียวเท่านั้นคือมาให้เต็มทำเนียบรัฐบาล เรามีทางเลือกเดียวคือต้องออกมาสู้ หรือเราจะยอมปล่อยให้ บุคคลที่ ไม่มีคุณสมบัติในการเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งสภาวะผู้นำทั้งความคิด ทั้งคุณสมบัติทางกฎหมาย สอบตกหมดทุกอย่างเพราะที่ผ่านมาที่สอบได้เพราะเปิดข้อสอบก่อนแค่นั้นเอง มันก็ถึงเวลาที่ ต้องลบความวิกฤตนี้ออกจากประเทศไทยให้ได้ ไม่มีทางเลือกมันก็ต้องมาที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ที่ทำเนียบรัฐบาลให้เต็มไปทุกวันทุกวันทุกวัน นี่เป็นทางเลือกเดียวที่ ไม่รู้ว่าต้องต้องใช้คำว่าอะไร ต้องใช้คำว่าไล่เสนียดจัญไรของประเทศออกไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ผมก็ภาวนาว่า อุ๊งอิ๊งนายกเจนวายเนี่ย พอเกิดวิกฤตอย่าไปคิดเหมือนพ่อจะทำบุญประเทศอีกนะ คือคนคน คนที่ไม่มีคุณสมบัติทำบุญให้ประเทศเนี่ยอย่าไปทำเลยมันมันจะเพิ่มวิกฤตให้กับประเทศมากกว่า วันพุธหน้า เดี๋ยวขอนัดหมายเลยเพราะว่า มันเริ่มจะเสียงไม่ไหวแล้ว วันพุธหน้า เราจะเดินทาง ถือว่าใครเป็นชาวพุทธ พี่น้องชาวพุทธร่วมกัน วันพุธหน้า ได้รับการสื่อสารจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในวงการสงฆ์บอก ให้ทำหนังสือไปกราบทูลสมเด็จพระสังฆราช วันพุธหน้าใครว่างก็เดินทางไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะนัดหมายกันอีกทีหนึ่งต้องขออนุญาตวันนี้ลงเร็วหน่อย เพราะว่าเสียงมัน มันคันคอเพราะว่าพี่แก้ววางยาให้ไปกินยาฟู่ใน <laughs> ในช่องปากเขาขอบพระคุณพี่น้องครับพรุ่งนี้เจอกันถ้าไหวนะขอบพระคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือขอบ